ด้อยของมันอะคือมันเป็นรอยง่ายมากๆ แต่ว่ารอยอะมันจะ หายไปด้วยการเอานิ้วอะนวดนวดเราจะขูดให้ดูเลยนะว่ามันจะยังไงเรา เราจะนวดให้ให้ดู เอ้า มึงอยู่ในบ้านมึงจะใส่หมวกทำไมอ่ะก็กูจะใส่อ่ะสวยๆทำไม <laughs> ทำไมกูจะใส่ไม่ได้ค่ะหยอกทอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตกใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็วันนี้background จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ ถ้ามันเปลี่ยนได้เพื่อนๆจะได้ไม่มึน เพื่อนๆจะได้แบบโอเค มีอะไรให้ดูแตกต่างกันไปนะครับ พอดีตอนนี้นะครับเอ็ดมาหาเพื่อนที่ต่างประเทศเนาะแล้วก็เวลาเรามาหาเพื่อนเราก็ต้องแบบเอาของเพื่อนมารีวิวใช่ไหมเพราะของตัวเองหมดไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วค่ะอีดอกทองนะคะจะมานั่งรีวิวทุกวันก็ไม่ไหวค่ะ ก็เลยนี่นะครับได้รับ อานิสงส์นะครับจากของของเพื่อนซึ่งนางเพิ่งได้รับ offer กระเป๋าที่โคตรโคตรโคตร super rare มากของแบรนด์เป็นแบรนด์โปรดของเอ็ดที่สุดก็คือแบรนด์ Hermès เอ้า มึงอยู่ในบ้านมึงจะใส่หมวกทำไมอ่ะก็กูจะใส่อ่ะสวยๆทำไม <laughs> ทำไมกูจะใส่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวทอง ก็เริ่มกันเลยนะคะ กระเป๋าในวันนี้ก็ โอ้ เป็นกระเป๋า Hermeskelly ที่เอ็ดคิดว่าสวยที่สุดที่เคยเห็นมาที่เล่น Hermès ก็จะรู้แล้วล่ะว่ามันคือเอ่อ Hermesskellylakis นะครับ ที่เขาตั้งชื่อว่า Hermeskellylakis อะเพราะว่าดีไซเนอร์คนที่มา collab ไอกระเป๋าคนนี้เขาคือเป็นดีไซเนอร์ชาวกรีกนะครับ เป็นหัวโปกเหมือนเอ็ดเนี้ยชื่อเราเอ็ดจะทิ้ง ไอ จี เขาไว้ด้วยนะ เขาคือเขาชื่อคุณลาคิสกาลาวัส มันออกมาครั้งแรกในปี สองพันหก นะครับ เพราะว่าคือในสมัยนั้นอะผู้หญิงก็เริ่มแบบ มีความเป็น working woman มาก เพราะว่ากระเป๋าเคลลี่เนี่ยมันดีไซน์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรืออะไรเงี้ยไม่จำไม่ได้ exactly นะ เพราะฉะนั้น สมัยก่อนผู้หญิงก็อีดอกสายสะพายข้างก็ไม่มีไอ zip pocket ข้างหน้าก็ไม่มี zip pocket หลังก็ไม่มี เพราะว่าถือสวยๆไงแต่ใช้งานจริงคือเปิดกว่าจะเปิดกว่าจะปิดคือลืมอีดอก คือลำบากอะ่ะ คือคนที่ใช้เคลลี่มันไม่ได้เราต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นกระเป๋าที่ practical มาก เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ แต่ว่าเคลลี่ที่เป็นอยู่เวอร์ชันปัจจุบันเนี้ยมันค่อนข้าง practical เพราะว่ามันอย่างน้อยก็มีสายสะพายข้างให้นะ แต่การเปิดปิดของเคลลี่อ่ะก็ยังลำบากอยู่อย่างเอสอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบใช้กระเป๋า Hermeskelly มากในการเดินทาง however you จะแบบตรวจคนเข้าเมืองควักพาสปอร์ตอีดอกเปิดยังไงคะ เปิดคือมันเปิดยากอะคนที่มีกระเป๋า Hermès จะรู้ว่าการการเปิดกระเป๋ามันก็คือต้องแบบ จะมิดจะมอยดีไซน์แบบใหม่เนี่ยครับ มันทำให้การใช้งานเวลาเดินทางเนี้ยมันง่ายมากขึ้นเนื่องจากเห็นข้างหน้านะครับ มันจะมี zip pocket ถึง สอง ช่อง ซึ่งใช้งานได้จริงและซิปของ Hermès Hermès เป็นบริษัทกระเป๋าแรกนะครับ ที่นำซิปมาใช้กับกระเป๋า แล้วก็คุณภาพซิปเขาก็ resilient มาก มีความทนทาน มีความเห็นปะช่องก็ใหญ่พอตัวเลยนะ ใส่ของด้วยจริงจังเงี้ยเราจะใส่แบบไม่แน่ใจว่าใส่พาสปอร์ตได้หรือเปล่า เราไปหยิบพาสปอร์ตมาให้ดูลาคีใช่ไหม สมมติพาสปอร์ตนะ ก็ เจอตอมอก็ เนี่ยง่ายโอ้ยใส่พาสปอร์ตได้พอดีเลยอะคือแบบ เขาดีไซน์มาดีอะแล้วข้างหลังก็ใส่พวกเป็น zip pocket ที่เราสามารถ access แบบอย่างตอนเนี้ย เวลาจะเที่ยวในยุโรปมึงต้องมีพาสปอร์ตวัคซีน มึงต้องมีหีมีแตดอะไรเงี้ยต้องโชว์เข้าใจป่ะเวลาการเดินท่องเที่ยวการเดินทาง อย่างเงี้ยเอสเดินทางมาเอสใช้ Kelly รุ่นนี้ใช่ไหมครับ เวลาจะเปิด access เอาของเงี้ย เราก็ต้องแบบ เวลาปิดก็คือต้องกันโจรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันถ้าใช้ไปไปนานๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันก็เปิดปิดง่าย เราก็ไม่ต้องปิดไอ้ตัวเนี้ย ตัวเข็มขัดตรงเนี้ย เราก็ไม่ได้ต้องปิดมันใช่ไหมครับ แต่ว่า ยังลำบากอ่ะ คือถ้ามันมี pocket extra อย่างข้างหลังเนี้ย มันจะดีมากเลย อย่างเงี้ยเห็นปะ นี่ขนาดเท่ากันเลยนะครับ สามสิบสองเซนติเมตร ความแตกต่าง อันนี้เป็นวินเทจนะครับ สี่สิบห้า ปี อันนี้ปีนี้เอง สองพันยี่สิบเอ็ด Hermès Kelly Lakis รู้สึกเขาจะทำแค่ สาม ไซส์ทำ ยี่สิบแปด สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบห้า อันนี้จะเป็นไซส์ สามสิบสอง แล้วว่าตอนนี้เขาจะทำในหนัง Swift เท่านั้น ข้อมูลที่เอ็ดได้นะ ไม่แน่ใจแต่ว่าเคยเห็นสมัยก่อนมันจะมีเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น canvas ด้วย canvas ผสมหนัง อาจจะทำหนังอื่นด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าเขา discontinue ไปในปีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าตั้งแต่ปีแบบสี่ สาม สี่ ปีเนี่ย เขาเพิ่งมาเหมือน continue ใหม่ แต่ว่าเป็น special order เท่านั้นทำให้ เห็นไหม เห็นอะไรนี้ไหม Horseshoe stamp ครับ มันคือ stamp เกือกม้า คือมันเป็น special order เขาจะทำให้สำหรับลูกค้าที่ appreciate brand แล้วก็รักแบรนด์ Hermès จริงจังว่า Kelly Lakis อะ popular ไหมเอ็ดว่ามันไม่ได้ popular มาก มันเป็นแบบสำหรับคนที่รักแบรนด์จริงๆ เพราะว่าดูดิ ดูจากรูปร่างมันอะอาจจะแบบเออ มันอาจจะไม่ได้classy เหมือน Hermès Kelly ปกติ แต่เอ็ดว่า มันเป็นกระเป๋า Hermès Kelly ที่คิดว่าสวยที่สุดแล้วอะที่เราเคยเห็นมา มันดูใช้งานได้จริง ช่องซิปมัน thoughtful มากแล้วแบบ go on go อันนี้คือหนัง Swift นะครับ หนังหอมมาก ใครอ่ะเพื่อนๆหลายคน inbox เอสมาว่าแบบเฮ้ยพี่เอสแบบหนัง Swift อ่ะมันไม่ทนหรือเปล่าเอสเคยใช้หนัง Swift ใบหนึ่งนะ คือ Hermès Kelly ไซส์สามสิบสองเหมือนกัน แต่ที่โดนปล้นไปอ่ะเป็นหนังที่เอสชอบมากเลย มันเหมือนจะไม่ทนแต่มันทนมือทนตีนมาก แล้วดูความสวยมันจะมีความเรียบสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแบบหนังโตโก มันจะมีความเป็นแบบ ตะปุ่มตะป่ำเป็น vein มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป็น texture อะเอ็ดว่าหนังเรียบอะดูหรูดูแพงกว่าอะดู กันเอาเองช้าๆ ช่องข้างในเหรอโชว์ช่องข้างในให้นะครับ เหมือน Hermeskelly ปกติเลย ก็คือจะมีช่องซิปใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็สองช่องอยู่ข้างหน้าเห็นปะ spacious ข้างในก็เป็นหนังสวิปเช่นกัน สแตมป์อ่า by stamp ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ใบนี้เป็น stamp Z นะครับ สองพันยี่สิบ แต่เพื่อนเพิ่งได้มา สวยมาก downside ของใบนี้นะ ที่เอ็ดคิดว่ามันเป็นข้อเสียที่ให้มาอีดอกทองยาวกี่เซนใบนี้ไม่ได้ว่าแต่มันสั้นมากเราจะใส่แล้วสะพายให้ดูว่ามันคือมัน cross body ไม่ได้แน่นอน เพราะมันสั้นลืม มันจะเป็น Special Order ไง เหมือนต้องคนสั่งถึงผลิต แต่ว่าอันเนี้ยเพื่อนเอ็นรู้สึกว่าเขาไม่ได้สั่งด้วยซ้ำแต่ว่าพอดีเหมือนอีคนที่สั่งอะไปเท Hermès เนี่ยเขาก็เลยเออนางก็เลยโชคดีเอ็ดบอกเฮ้ยมึงเอาเลยแล้วใบเนี้ย คือเอ็ดว่าถ้าถือเข้า store ไหนก็คือเด่นเพราะไม่เคยเห็นคนใช้เลยเอาจริงๆอ่ะเราสะพายให้ดู เห็นปะนี่ L S L S อยู่จะประมาณนี้ใช่ไหมเห็นปะมันเต๋อมาก เพราะว่าสะพายข้างไม่ได้ไม่แน่นอนเพราะสายมันสั้นมากเห็นปะคือเหมือนแบบเหมือนสไตล์ลินดี้เลยอะเห็นไหมแต่ชอบมากแล้วก็หอมมากแล้วช่วยดูstitching นะครับ งานเย็บ สีโกตัดกับตัดกับไอเนี้ยดีงามมากอะดูดิ ดูงานเย็บ ดูฝีเข็ม ดูสายนะ ทุกอย่างคุณภาพหมดนะครับ มีสายก็จะมีนี่ครับ Hermès Paris Made in France ไอมี insert ใช่ไหมเอสใช้ สามสิบสอง เหมือนกันนะไอใบสีบอโดที่เอสโชเนี่ยครับ เห็นไหมเราก็แค่หยิบ insert ออกมานะครับ สีเข้ากันเลยแล้วก็ยัดเข้าไป insert ที่ดีก็คือ insert ที่ราคาซื้อได้นะคะซาโมก้าค่ะ ช่วยช่วยแบบเออนางขายของเนี่ยก็อยากจับยัดไปแค่นี้เองเนาะแล้วทำให้กระเป๋าเป็นทรงแต่กระเป๋า Hermès เนี้ยมันเป็นคือเรื่องของทรงเรื่องของคุณภาพเราต้องให้เขาว่าเออเขาทำมาเขา thoughtful มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าเรื่องของทรงเรื่องของอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาใบต่อไป บอกแล้วว่าเพื่อนเอสเขาเป็นแบบ serious collector ตัวจริงนะครับ อ้ายมันคือ Mini Constance นะคะว่ามันเป็นอันนี้เขาเรียกว่า เออหนัง Barenia อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หนัง Swift นะครับ มันคือ เป็นหนัง original ของ Hermès ที่เขาใช้ทำอ่านมากลิ่นก็คือ กลิ่นหนังเลยอ่ะ เหมือนกลิ่นรองเท้าดีๆ แพงๆ หนังดิบหรืออะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกแต่ดูดิ ดูเอาละกัน คือเป็นหนังที่แบบสวยมาก เราจะเทียบให้ดูระหว่าง มันจะมีความแบบเป็น natural color อะมากกว่าเหมือนสีชานมอะเออ แต่นี้มันก็จะเป็นแบบสีธรรมชาติเขาคือ สวยมาก โอ้ยฉันลองกรีด คือไอสีโกอะหรือว่าไอสีธรรมชาติเนี่ยตัดกับ stitching สีขาวมันดูดีมากนะครับ แล้วก็ gold hardware มันเข้ากับ outfit เจนวันนี้เลยอะดูเป็นเจนนี่เทียนปะ ไปทะเลเนาะอีดอกแต่งตัวไปอ่อยผู้ชายแถวทะเลไปค่ะ ดูดิ เก๋มาก Constance ก็เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างจะ practical นะ เอ็ดใช้บ่อย แล้วก็เออมีแต่ดู stitching นะ เห็นปะ Signature Hermès แล้วก็ stitching ข้างหน้า เวลาจะเปิดนะครับ Constance จะเปิดอย่างนี้ นี่ อ่า เห็นป่ะ มันจะเป็น blind stamp เขียนว่า Hermès Paris Made in France อ่า อันนี้ใช้จริงนะคะ มีของเพื่อนอยู่ด้วยขอออกแบบหนึ่ง ข้างในก็เหมือน Constance ปกติเลยครับ มีสองช่องเห็นไหม แต่หนังหอมมาก มันคือเป็นหนังดิบอะไม่ได้เป็นกลิ่น signature ของ Hermès แต่หอมมาก หอมหนังดิบ อืม นี่นะครับข้างใน ยังเนี่ยมันใหม่มากนางก็ได้มาปีนี้เหมือนกันนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลยเห็นไหมเขียนว่า Hermès ตรงนี้ ก็ปัวปังอลังดีชอบมาก แต่เอสรู้สึกว่ากระเป๋า Constance เอสยังชอบเป็นสีสีอยู่นะ แต่อันนี้ก็เท่ดีว่ะ เท่แบบลืมอะถ้าเราแบบจะสะพายไปทะเลอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันอันนี้มันดูแบบมันดูเขาเรียกว่าอะไรอะมันดูเป็นกระเป๋ากลางวันเอสจะลงทุนกระเป๋าแบบใบละสองสามแสนเอสว่ามันควรใช้ได้กลางวันกลางคืนเอสว่าอันนี้มันจะเป็นแนวแบบ กลางวันอะเท่ๆเนาะเป็น day trip ไป beach ไปเที่ยวแบบเป็น day trip แต่ว่าของเอสที่เอสมีสีเขียวอะไม่ได้เอามาด้วยเนาะไม่งั้นจะเอามาเทียบกัน อันนั้นอะมันจะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเอสชอบมากกว่า แต่ว่า อันเนี้ยคือดูในดูในรูปอะตอนแรกอะเฉยๆนะ แต่พอไปเห็นของจริงของจริงที่เห็นครั้งแรกคือไปเห็นที่ฟาบวกที่เคยลงคลิปไปให้ดูเนาะ สวยมากไอความเก๋ของหนัง Barenia นะครับ มันเหมือนเป็นหนังธรรมชาติเนาะเป็นหนังที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากของแบรนด์ Hermès
ช่างฝีมือของ Hermès ไม่กี่คนในโลกนี้นะครับที่จะทำกระเป๋าหนัง Barenia ได้นะครับ แต่ก่อนหนัง Barenia จะใช้สำหรับทำอานม้า แต่ว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็จะเอามาทำกระเป๋าด้วย
Process ของการทำเนี่ยค่อนข้างยากมากใช้น้ำมัน essential oil ประมาณ เก้า ชนิดนะครับ เวลาประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์ในการแช่หนังตัวนี้ ซึ่งมันจะมีความทนมากแล้วก็จุดด้อยของมันอ่ะคือมันเป็นรอยง่ายมากๆ แต่ว่ารอยอ่ะมันจะ หายไปด้วยการเอานิ้วอ่ะนวดนวดเราจะขูดให้ดูเลยนะว่ามันจะยังไงเราขูดให้ดูเลย zoom in เลยครับ เห็นปะไม่รู้ชัดปะเห็นไหมรอยเนี่ย ในกล้องเห็นปะ เนี่ยเห็นเห็นรอยปะ
อ่ะเห็นละเห็นละ
เห็นปะเออนี่นะครับเราจะเอานิ้วนวดนะครับ เนี่ยเห็นปะรอยค่อนข้างใหญ่เลยนะ เอส เอ บอกให้เอานิ้วนวดอย่างนี้ เฮ้ย it's gone จริงๆเออ แล้วก็ตรงนี้อีกที่มีรอยที่เอสสังเกตใช่รอยอาจจะเป็นจากการใช้งานไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะเราจะนวดให้ดู ไม่ต้องกลัวน้ำนะครับวันนั้นแบบ ไปแล้วฝนมันตกนะ ใช่เพราะว่าอานม้าอย่างเงี้ยม้ามันก็ไม่ได้วิ่งในที่ร่มเนาะเห็นปะรอยเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูว่ามันเป็นรอยอย่างเงี้ยเอามือนวดนวดก็ออกตรงเนี้ยแต่รอยมันเป็นง่ายมากเลยนะเห็นพอเพื่อนเนี่ยเพิ่งซื้อมาไม่นานเองมีรอยไหนอีกวะวะจะได้นวดให้ อ่ะเลสเซตรงนี้เห็นปะรอยเนี้ยเห็นชัดเลยเราจะนวดให้ให้ดู เฮ้ยเป็นหนังที่มีความเก๋เนาะ เนี่ยเห็นปะรอยไปแล้วอะหายไปเลยอะ เออก็เก๋จะไม่ค่อยนิยมมากเพราะราคามันค่อนข้างสูงแล้วมันต้องเป็นแบบสิ่งที่อยู่ต้องชอบจริงๆอะอยู่ถึงจะซื้อแล้วแต่ปีนี้เห็นในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย Hermès ทำออกมาค่อนข้างเยอะอะเราลดลบให้ดูอีกรอยนึงเห็นปะมี ขอโทษทีนะแม่งมาตอกเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ตอนนี้ นั่งอยู่ตรงนานไม่ตอกพอกูจะทำรีวิวปุ๊บตอกเลยค่ะอีดอกทอง เออมันออกจริงด้วยว่ะแก เออเป๊ะเห็นปะ unboxing ไปแล้วนะคะปัวมาก เพื่อนๆอยากเห็นไหมว่าอยากให้เอ็ดแกะไหมว่าข้างในข้างหลังอะไร แกะดีไหมคลิปนี้ถ้าแกะคลิปนี้ก็ เด็ดไหมอะแต่อันนี้อยากจะบอกว่าถ้าเปิดมาทุกคนน่าจะร้องกรี๊ดเพราะว่าเป็น collector item ที่หายากมากแต่ว่าเวลามันนานไปแล้วว่าหรือเพื่อนๆเบื่อก็เจอกันอาทิตย์หน้าละกันอุ้ยมีไอ้นี่ด้วย pop up book อันนี้นะครับของเพื่อนเล่มหนึ่งและนางก็ซื้อเผื่อเอ็ดเล่มหนึ่งด้วยดีใจมากจริงๆมันหาซื้อยากมากนะเอ็ดก็ตามมาพอพักหนึ่งแล้วราคาไม่แพงด้วยยี่สิบเก้ายูโรเออขอบอกราคา Kelly Lakis ก่อนเพื่อนได้มาจากช็อปที่อังกฤษมันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์คือราคาสูง ราคาแรงมาก แรงกว่า Kelly <laughs> ทุกใบอ่ะเออ แล้วก็อันนี้ก็แพงเหมือนกัน หนังนี้จะแพงกว่าของเอสอย่างเงี้ยเอสซื้อมาแค่อยากให้แบบเอส unbox ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะรอหน่อยเพราะว่าวิดีโอมันยาวเนาะนะ เจอกันคลิปหน้าก็จะเป็น ไอตัวนี้แล้วก็ unbox เล็กๆที่ได้จากช็อปเพิ่งไปซื้อมาสดๆเลยนะคะเดี๋ยวจะแกะให้ดู ใครชอบวิดีโอเหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ ลาไปก่อน Bye take care.
แหม เอฟ ซี ถ้าเอจะแกะกล่องทั้งทีต้องมีอะไรมาแบบกระตุกต่อมเสือก เอฟ ซี นิดนึงเนาะ <laughs> พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเสือกแล้ว กดหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะที่รัก
ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ